มาดูจ้ะ วันนี้จะพามาซ่อมข้าว แถวบ้านเขาซ่อมข้าวกันอย่างนี้นะ โยนไป ดึงขึ้นมา นะให้ติดดินอย่างนี้ แล้วก็โยนไป โยนไปตรงที่ว่างๆ เขาเรียกว่าโยนตุ่มนะคะทุกคน โยนไปให้มันแน่นๆ ยิ่งแน่นก็ยิ่งดี โยน ที่เราโยนแล้ว นะเราก็จะโยนวนไปอย่างนี้ โยนวนไป อันนั้นร่องน้ำไม่ต้องโยนนะ ไปหาตรงข้าวหนาๆกัน เจอแล้วข้าวหนา นะตรงนั้นนะ เล็งนะ เป๊ะ ตรงบางๆโยนเข้าไป ข้าวหนา ก่อนนี้เลย ถ้าลูกมันใหญ่ก็ฉีกนะ ตอนฉีก แบ่งออก โยน นี่ข้าวมันยังไม่ค่อยแตกกอเลย โยนยากหน่อยมันยังไม่ค่อยกอดดิน เราโยน อันนู้นเราโยนเสร็จแล้ว กำลังโยนร่องนี้ หอยกิน ดูนะ น้องไม่ต้องโยน โยนไป โยนใส่ตรงนี้หน่อย บางๆ นะ สงสัยจะลอยแล้วลูกเมื่อกี้ วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อย มาซะสายใช่ มาตั้ง4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมง มาซักผ้าอยู่ อันนี้มันข้าว จัดมินนะจัดมินเบอร์20ข้าวเพิ่งจะได้ เดือนหรือยังไม่รู้จำวันไม่ได้ ใส่ปุ๋ยไปสักอาทิตย์นึงได้มั้ง ลูกนะ โยน โยนตรงนั้นหน่อย เราก็หาตรงที่มันแน่นๆ ข้าวยังไม่แตกกอเลย หมดแล้ว ก็จะมีแค่นี้อะ แปลงนี้ไม่ค่อยเสียเยอะ ตรงไหนบางๆ เราก็โยนไป มีแอ่ง แล้วก็ถกตามนี้ ทุกคน แบบนี้ก็โยนก็ได้นะ ต้องโยนก็ได้ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องโยน แต่ถ้าอยากให้ข้าวแน่นก็โยน เวลาแตกคอแล้วเขาจะแน่นเอียด ได้เนื้อ เนี่ย ถ้าขยันหน่อยก็โยน เนี่ย รากลอย จิ้ม ถ้ารากลอยไม่ได้ ไม่ติด นี่ ยังไม่ค่อยแตกกอเลย อันนี้ยังไม่ค่อยกินปุ๋ยดี กินแค่เขียว ไม่มีอะ แต่ไปทางท้ายนู้น ทางต้นยูคา